กิน
อือจะฝนมาโผล่เร็ว ที่สิเป็นส่งใดพี่น้องออกใหม่เด้อจ้ะนี่
ย่างไกลเติบเด้อครับไม้ใหม่
แม่นตัวสิโผล่เนาะ
แฟนย่างไกลครับ
อ้า
ผู้หน่วยใหม่เลย ผู้ข้าบากเด้อครับงามๆเด้อครับผม ซอยไหลซอยแช่ออกไปเด้อครับผม ความสวยความงามเนาะ
นี่จ้ะ
เขตบ้านเฮาครับที่จังหวัดอุบลอำเภอบุญทลีเฮา
สองดอกแรกแหกมัน อากาศฝน ฝ่าสิมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มืดครึ้มหัว ขาวขาว เฮ้ยชัดๆเลย ถึงพอผู้พอก็พอก็แม่ให้เจ้านะ
แม่นะครับงงมาทางเก่าเลยเด้อครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีในเสาร์วันที่แปดกรกฎาคมหกเจ็ดในเสาร์ฝนพายุพาน้องขึ้นผู้บังคับบากแต่ว่ากะ เพราะว่าโซนที่เฮาเก็บมันก็ออกห่างอะจ้ะก็บ่ฮู้ว่าสิไปหอดไสก็สิไปเรื่อยๆเลยจ้ะพี่น้องสิไปอีกโซนหนึงสิตรงขามผู้บกนะจ้ะก็ท้าลุ้นท้าชมกันว่า สาวฝนก็สร้างกลุ่มสิได้โซนใดไม้ใดจ้ะถ้าไปอีกโซนหนึงสาวฝนก็บ่ฮู้เด้อจ้ะแต่ก็สิบอกอยู่จ้า ไปจ้าถ้าลุ้นท้าชมกันเลยจ้า อืมทางขึ้นภู เห็นอดบ่ได้จ้ะต้องเก็บ ถึงอีตันจ้ะพี่น้อง ไปไปไป มาแจ้งก็เลยได้เห็นจ้ะ เป็นคืนอยู่จ้ะ สองดอกแรกแหกมัน อากาศฝน ฝ่าสิมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มืดครึ้มหัว พอแล้วจ้าพอแล้วพอกันแล้วเสาร์นี้ ดูน้ำสาวฝนก็สร้างกลุ่มสิสุกสีมันสำได้คนร้ายกว่าเก่าอีกจ้ะมื้อนี้ สาวฝนขึ้นมาทีหลังเขา มองเห็นใครจงไหวเข้าเก็บก่อน สีเหลือง ออกเรื่อยๆแห้งเพิ่นนี่ ออกแต่เก็บที่แหลกก็สั่งนะ
แม่
จนปัจจุบันนี้พัดเศร้าอยู่จ้ะ เป็นสีห่างๆกันเนาะ สิ เห็นไหมบ่
เห็น เห็นไข่พุ่น
สีดอกจุมุที่นี่โอ้โอ้ เจ้าที่เพิ่น ออกมาไหม จะใคร อือเจ้าฝนมาโผล่เดียว ที่สิเป็นส่งใดพี่น้องออกใหม่เด้อจ้ะนี่
ย่างไกลเติบเด้อครับไม้ใหม่
แม่นตัวสิโผล่เนาะ
แม่นย่างไกลครับ ผู้หน่วยใหม่เลย ผู้ขบากเด้อครับแต่ว่าอยู่ไกลๆกันนี่แหละ
แม่นจ้ะ
ถ้าเบิ่งนำกันว่าสิพอบ่หรือพอหมู่เดียว
สิสิโผล่หมู่เดียวเนาะ
เพราะว่าบ่เคยมาหานะครับ
ลองซุ่มเสียงมาจ้ะ
อ้าวครับ สำหรับการตามหาเห็ดมัน มาไม้ใหม่ แต่มาพอมาตั้งผู้เป็นข้าบากเนาะสะฝนเนาะ
จ้า
ขึ้นมาเบิ่ง
ขึ้นผู้บกเลยจ้ะ
ครับ
จะไปอีกเส้นหนึ่ง ว่าเส้นเส้นไปทางผู้บกคนร้ายอย่างจ้ะพี่น้อง
ครับ โอ้ก็พอประมาณนี้เด้อครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิ อันนี้บ่เนาะ สิพออีกบ่ครับเพราะว่าบ่ฮู้จัก
อืม บ่ฮู้เพิ่นเนาะ
แม่นครับ
เสียงมาเบิ่งซื่อจ้ะ กำลังมื่นตาคือโผล่แต่ละสร้างกู
ครับผม เป็นเห็ดที่สวยงามอีกคือ อีก อันนี้เนาะโทนเนาะอีกหมู่หนึงเนาะ
นี่จ้ะ
นำมาฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้ชมกันครับพี่
ถ้าบอกถึงความงามยกให้เพิ่นเลยจ้ะลุงหนง
แม่นครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ ผู้ที่เข้ามารับชมช่องชีวิตเห็ด แล้วก็ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกหลานในเด้อครับผมในการตามหาเห็ดนี่ก็ยากลำบากแค่ครับ
ตัวสิพอเนาะ
แม่นแล้วครับผม
หาปลาลางคือบ่ได้จ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
พี่น้องคนหลาย
ว่าสิเป็นหนึ่งไหลหนึ่งแชร์ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผม อยู่น้ำกันซอยเบิ่งลูกเบิ่งหลานดนๆเด้อครับอย่าถิ่มอย่าปาไปใส่
จ้า
เห็ดหมูนี่สิบกว่าดอกครับ
สิบสาม
สวยๆงามๆครับผมตามรุ่นตามเมืองน้ำกันอีกครับผม ตอนนี้ก็ในกระตาของเรา
เอาเบิ่งสร้างเบิ่ง
ครับเห็ด หมูเดียวครับผมเห็ดละโงกขาวมา ตามรุ่นตามเมืองน้ำกันในไม้นี่สิเต็มตาบ่ครับหรือว่าสีบ่พอเลยเนาะ
จ้า
<laughs> เอา
อืม หนึ่งจุ่ม อือบอกเลยงามๆจ้ะ แล้วเบรกเอาไข่ก่อนจ้าสีไข่
ครับผม เห็ดจังหวัดอุบลเฮาเด้อครับอำเภอบุญทลิก
คือเป็นสีอะปาดออกมา
สวยงามเลยครับดอกเห็ดเพิ่น ช้ำๆงามๆเด้อครับผม ซอยไหลซอยแช่ออกไปเด้อครับผม ความสวยความงามเนาะ
นี่จ้ะ
เห็ดบานเฮาครับที่จังหวัดอุบลอำเภอบุญทลิกเฮา เพราะว่าผู้ใดที่เขามารับชมเนาะ ซอยกันแช่ออกไปเด้อครับให้เพิ่นได้เบิ่งความสวยความงามเนาะสฝนเนาะ
จ้ะเสือคนก็สูงขึ้นมาไกลแห้งจ้ะ
ครับผม
ก็สิมาได้ให้เบิ่งสีสันแบบนี้จ้ะพี่น้อง
<laughs> ครับผมบางหันก็เป็นละโงกขาวเนาะ
จ้า
ครับผม
สุดยอดนี่ มันจะสิประมาณ โอ้
พอจักลอยดอกมึงเด้เนาะสฝนเนาะ
จ้ะ
ให้พี่ให้น้องให้พ่อใหญ่เฮาเดี๋ยวเบิ่ง คือสิสุดยอดเนาะ ดอกใหญ่ๆแน่นี่เนาะ
เออ
จักลอยดอก
หนาเลยจ้ะนี่
อืม อุ้ยครับ
สุดๆสวยสุดๆ นี่จ้ะป้าที่ซาฝนมาหา เบิ่งต้นใหม่จ้ะพี่น้อง เอ้ยสูงปุ๊ดเลยเลยจ้ะ นี่เป็นป่าบากจ้ะเขาเอิ้นว่าป่าบากจ้ะพี่น้อง โอ้น บ่แปลนเด้อจ้ะหก สะฝนพากันโยนหาหกหกคนละจ้ะละงูให้เผิงแดงออก พี่ ถ้านั่นเป็นแปลนนี่ถ้าออกจริงๆนี่บ่ทันจ้ะเพราะว่าเพิ่นไต่ เอาก็อาศัยหมองหกหกจ้ะ ป่าธรรมชาติจ้ะพี่ อาดมื้อนี้ก็เฮ็ดทางแห้งเด้อจ้ะกระทารุ่นทาชมกันว่า จะเพิ่นกับสร้างกุ้งสิได้สิมานส่ำใดจ้ะ เพราะเฮาก็สิหาไปเรื่อยๆจนได้จนมานพุ่นละจ้ะ จังสิกลับบ้านนะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้งดำ เห็นอยู่จ้ะผึ้งดำ เป็นไข่ละสร้างกุ้ง โอ้ยอีกจ้ะ หมวกเหลือง
หลังจากเก็บมื้อนี้เราอาจจะได้ ทำครับและ
หยุดเนาะ เพราะให้เฮ็ดเพิ่นเกิดใหม่จ้ะ
แม่นครับอาจสิพักเด้อครับผม
ไปเคลียร์งานน้ำจ้ะ
ครับสิหยุดทำภารกิจนำเนาะสฝนเนาะ
จ้ะให้กินไปไหนกินกิน
จึงได้กระทารุ่นถาเบิ่งน้ำลูกน้ำหลานนะเด้อครับ
พามาส่งความอลังการอีกอยู่จ้า
ครับผม
ให้ผึ่งขจรนี่ร้ายค่ะเด้อจ้ะแต่ว่าซาฝุ่นบ่ได้เอา เพิ่นสิมีรสขมจ้ะเวลาเอาไปแกงนี่กรุบกรุบดีแฮงเด้อจ้ะนี่ ร้ายออกร้ายค่ะพี่ เต็มผู้อยู่แต่ว่าซาฝุ่นบ่ได้เอาลงเมื่อจ้ะ บาด โอ้ยเพิ่งเขาลอยยังขาใหญ่สั่ง โอ้ย เป็นไข่เนาะ
นี่แดดนี่แล้วนี่เนาะ
ตาขืนเนาะ
ขึ้นคักนี่นี่
สีงามจ้ะ โอ้ ขาวขาว เฮ้ยฉับๆเลย ถึงพอผู้พอก็พอก็แม่ให้เจ้านะ
แม่นะครับงูมาทางเก่าเลยเด้อครับผม
อืมงามเลย อืม ว่าสักคนเก็บอยู่นี่เราไปเห็น เป็นบาน ที่มันคักจ้ะ เก็บพึ่ง
เก็บไปเผืองน้ำเลยเด้อครับผม
อ้าว บีบี
อืม
โอ้สองเลยสาว
หมูเหลืองบ่แม่นบ่
ขาว
พิสูจน์เบิ่ง
ขาวจ้ะ อืมปวกแกงจ้ะ อืมเดี๋ยวบางสามก็มามันเฮ็ดรวมสิเกิดภาษา อืมหาแดงแกงแสบแกงหวานจ้ะ อืมถึงแดงกินงามเฮ้ย คือแดงสีสะ
แดงสีดิ
แม่นบ่ น้องว่าก็ย่างจ้ะแต่ว่าก็ได้บาน โอ้ยยังเห็นจะบานเนาะ มีจุ่มหนึ่งอยู่จ้ะ บานนี้ไหม อ้าวนี่แดงสำเลยจ้ะ อืมพออีกแล้วจ้ะ ข้างนึงเนี่ย เหยียบบนจ้ะ
แม่นบ่ เพราะว่ามันแม่นหลุดแล้ว
แม่นจ้ะแล้วพันขึ้นดอกอยู่
นี่บ่
หากันจ้ะ พออีกแล้วจ้ะ
บ่ทันพอ
ที่เหลือซาฟุ้นว่ามื้อนี้เพิ่นสิขึ้นคักยังบ่ทันคักเนาะยังเป็นไข่อยู่เนาะ
อืม นี่
มื้ออื่นอีกมั้งพี่น้อง
บ่ทันพอซอสเด็ดอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
อุ้ยเด็ดอยู่ดอกเกี่ยวสีก็ได้ มา มาเด็ดจังได๋นี่จะบุญกิน อืม เปลือนเลย จ้าแน่ขออภัยเด้อจ้ะเปื่อนแห้ง
ต้องเอาออกดีๆเนาะ
นี่ น่าไปล้างก็ง่ายต่อผู้ล้างจ้ะ งามงาม อะไรเป็นไง นี่เด้อจ้ะมันอยู่เรื่องของ
กลไปแล้ว
ยังอยู่ด้วยซ้ำก็ลอง เห็นบ่ เขาเรื่อยๆเลยจ้ะ บรรยากาศฝนก็สิมาอีกแล้วจ้ะ โอ้ตัวนี้สิโผล่แล้ว
เห็นก่อนบ่
เห็นก่อน
เห็นจังได๋ เอาไว้เด้อนั่นเด้อ
มันไงเลย
บ่ ขอยเหยียบบ่
แม่น
อุ้ย <laughs> เอาคักโลด
จ้าสาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดมื้อนี้จ้ะมาเบิ่งน้ำกันจ้า เต็มตาอยู่จ้ะแต่ว่าเห็ดหางเด้อจ้ะข้างล่างนี่เป็นเห็ดบานจ้ะข้างบนนี่เป็นจูงสิได้ประมาณโลครึ่งนี่แหละจ้ะพี่น้องได้บ่หลาย จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดนี่ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนก็สร้างกุ้งสิพาพี่พาน้องไปไม้ได้จ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า